เดินเน้นนะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัวพาท่าน มาเที่ยวงานเดือนสาม หรือว่างานสมโภชหลวงพ่อพระพุทธชินราช เขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วครับ ก็ เหลืออีกสองวันพรุ่งนี้ยี่สิบเก้า สามสิบก็เป็นวันสุดท้าย ช่วงในงานสมโภชหลวงพ่อพระชินราชหรือว่างานเดือนสามเขาก็จะเปิดให้ขึ้น ยอดพระปรางเหมือนทุกปีแหละครับ งานสมโภชก็จะเปิดให้ขึ้นทุกปีแต่ช่วงนี้ เขาก็ ไม่มีในงานในงานสมโภชปีนี้เขาไม่มีการขายของไม่มีการอะไรเล่นใดๆทั้งสิ้น สามารถขับรถเข้ามาจอดในบริเวณวัดได้เลยแล้วก็ ไปกราบ ขอพรหลวงพ่อชินราชแล้วก็หลังจากนั้นก็ มา ขึ้นยอดพระปรางกันเท่าที่เห็นอยู่เห็นอยู่นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเห็นผู้คนขึ้นยอดพระปรางเต็ม ที่ขึ้นทั้งขึ้นทั้งลงเต็มเลยครับเพราะว่า ไฮไลท์ของงาน เดือนสามหรือว่างานสมโภชหลวงพ่อปีนี้ก็อยู่ตรง ที่ขึ้นยอดพระปรางกันนี่แหละครับเป็นไฮไลท์ แล้วก็เป็นโอกาสหลายๆท่านที่มาเที่ยวงานสมโภชหลวงพ่อ หรือว่างานเดือนสามก็จะไม่ค่อยได้ได้มีโอกาสได้ ขึ้นยอดพระปรางเพราะว่าจะมีร้านค้าอะไรกันเต็มไปหมดครับ ช่วงที่จะขึ้นยอดพระปรางก็ จะแออัด ก็ร้านค้าตรงตรงซอย ช่วงนั้นช่วงช่วงวิหารศาลา ด้านหน้าของ พระปรางก็จะ มีร้านค้าขายเต็มเลยแล้วตอนนี้ก็ได้ โอกาสดีครับก็เชิญชวนครับเหลืออีกสองวัน ท่านที่อยู่ ในจังหวัดใกล้เคียงก็ยังมาได้ครับ งานสมโภชหลวงพ่อพระพุทธชินราช งานเดือนสาม ก็อยู่ใกล้ๆกับเนี่ยยอดพระปรางก็จะอยู่ใกล้พระอัฏฐารสที่เห็นอยู่นี่ครับ เราก็ช่อง YouTube นาคบัวพาท่านมาไลฟ์สด สวัสดีครับคุณขวัญ บุญช่วย แก้วใจบุญสวัสดีครับอนุโมทนาบุญกับงานเดือนสาม วัด ใหญ่หรือวัดหลวงพ่อชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะ เป็นวัด คู่บ้านคู่เมือง ของพิษณุโลกเรามาก็หลายร้อยปี ที่เห็นอยู่นี่ ก็ตรงจุด วิวที่สวยที่สุดนะครับถ้า ถ้าไม่ได้ไปถ่ายในวิหารหลวงพ่อพุทธชินราชก็จุดนี้แหละครับฮะ
เห็นนักศึกษากศนมาแถวนี้บ้างไหมครับ
เขาใส่ชุดอะไรอะหนู
ชุดบอมมาครับ
หลงกับเขาเหรอ
ไม่ครับผมนั่งอยู่บนรถแล้วทีนี้เขาไปไหนกันไม่รู้อะครับ
อ้าว ใส่ชุดดำไม่มีนะลุงไม่เห็นนะหนูลองเข้าไปดูที่พระปรางก่อนดิ เนี่ยอยู่ใต้เนี่ยที่เขาขึ้นกันนะ เผื่อเขาจะอยู่ข้างล่างอ่ะรอคิวอ่ะ ถ้าถ่ายรถ พอดีเขาหลงเขาหลง หลงกันนะหลงกันนักศึกษากศน ก็ให้เขาไปหาตรงนั้น เขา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 อยู่จากรถเนี่ยเขานั่งเพลินเขาบอกนั่งเพลิน ครับก็เป็น งานสมโภชที่ ปีนี้ที่เรียบง่ายที่สุดครับไม่มีการ ร้านค้าร้านขายอะไรต่างๆมีแต่วิว สวยๆกับนักท่องเที่ยวนักบุญที่มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระชินราชครับนี่ ที่เห็นอยู่นี่ เขาก็มางาน เดือนสามกันทุกคนแล้วครับ ชาวพิษณุโลกส่วนใหญ่ก็จะมา งานนี้นะครับ เขาบอกว่า เป็นงานคู่บ้านคู่เมืองเป็นงานสมโภชหลวงพ่อพระพุทธชินราช สมัยผมเกิดมาก็มี <laughs> น่าจะมีมาหลายร้อยปีนะครับ วันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาไลฟ์สดตรงนี้เลย เป็นไฮไลท์ของงาน ครับจุดอื่นๆก็จะมีที่ลานจอดรถอะไรต่างๆ ก็ไม่ <laughs> ไม่มี จุดไฮไลท์สวยๆแล้วก็ผู้คนจะ คึกคักหนาแน่นกันตรงนี้ก็ตอนที่เขา เขาขึ้นครับ ขึ้นไปบนยอดพระปรางนะครับที่เห็นอยู่ นะครับจะเห็นอยู่ คนขึ้นยอดพระปรางกันเต็มเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆกับพระฐานแล้วเจอไหม ไม่เจอ ครับวันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาไลฟ์สด กับงานสมโภชหลวงพ่อพระพุทธชินราช รับทราบครับเกิดมาก็มี มาหลาย ร้อยปีใช่ครับ งานหลวงพ่อพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกงานบุญ เดือนสาม งานเดือนสามงานวัดใหญ่ อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะใช้คำ คำนี้ครับคำว่างานเดือนสามงานวัดใหญ่ สมัยก่อนผมเป็นเด็กวัยรุ่น เกี่ยวข้าวเก็บตังไว้ รับจ้างรูดถั่วถั่วถั่วแขก ถั่วแขกถั่วเขียว เก็บสตังค์ได้มาเที่ยวงานเดือนสามนี่แหละ พอมาพอมาจริงๆก็ ไม่ เก็บตังค์ใส่กระเป๋าเดิน ตามผู้หลักผู้ใหญ่ไป เดินตาม หนุ่มใหญ่อะเนาะเรายังวัยรุ่น อายุสิบห้าสิบหก เดินตามเขาเพลินพอรู้สึกตัว อีกทีที่เขาล้วงกระเป๋าไปกิน กลับตอนกลับนี่ เราเจอใครปุ๊บที่พอจะพึ่งเป็นค่ารถกลับบ้านได้ ผมก็อยู่บารกรรม ต้องเกาะเขาติดเลยเพราะว่าถ้าถ้าหลงกับเขา ไม่มีค่ารถกลับบ้านแน่นอน เพราะงานเพราะโดน คนล้วงกระเป๋าในงานเดือนสามนี่แหละครับ เนี่ยบรรยากาศ นักบุญนักท่องเที่ยวนัก จากต่าง ชาติก็มากัน เยอะครับ ที่เห็นอยู่นี่ เนี่ยครับ นักต่างนักเที่ยวต่างชาติเขาก็มา เที่ยวงานสมโภชหลวงพ่อชินราชงานเดือนสามบ้านเรา ครับงานวัดใหญ่บ้านเรา แล้วก็สลับตัดฉากให้ท่านได้ ดู คนที่เขาขึ้นไป กราบ ยอดพระปรางนะครับที่เห็นอยู่นี่ แล้วก็ว่าไอ้ที่ขึ้นก็ขึ้นที่ลงก็ลงจะเห็นตลอดเลย ตั้งแต่ไลฟ์สดมานี่ยังไม่ยังไม่มีการหยุดยั้งในการขึ้นลงเลยครับ ก็เชิญชวนครับงานเดือนสาม ยังเหลืออีกสองวัน งานเริ่มมาตั้งแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดห้าวันวันนี้แล้ว ยังเหลืออีก สองวัน หกเจ็ด งานสมโภชหลวงพ่อวชิรราชงานเดือนสามก็จะมีเจ็ดวันเจ็ดคืน ประมาณนั้น แต่ปีนี้เขา งด การขายของงดการ เล่นการแสดงต่างๆเพื่อถวาย แด่ สมเด็จบรมราชินีนาถพันปีหลวงในรัชกาลที่เก้าซึ่งสิ้นพระชนม์ เขา ทางวัดใหญ่ก็ประกาศว่ามีมีมีงานสมมีงานสมโภชเหมือนเดิมแต่ งดการละเล่นการขายของ แล้วก็ วันนั้นก็มาถึงแล้วครับงานเดือนสามตอนนี้ก็ เข้ามาสู่วันที่ห้าของงาน ก็จะเห็นเนี่ยครับ ผู้คนก็ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ขึ้นยอดพระปรางเนี่ย คนเยอะ มากันตลอดเลยครับที่มาก็มาขึ้นยอดพระปรางเสร็จแล้วก็กลับบ้าน <laughs> เนี่ยจะเห็นบรรยากาศตรง พระอาถารส บารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อชินราชบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของพระปรางบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของ องค์พระถาถารส นะครับที่อยู่ที่ยืนอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะ เหมือนเหมือนปางประธานพรเนี่ยแหละครับ ตรงนี้ก็ถือว่าจุดไฮไลท์เหมาะที่สุดในในช่วงเทศกาลงาน เดือนสามของปีนี้ น่าจะมีคนท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวอยู่เรื่อยกันมา เดินเข้าเดินออกเดินขึ้นยอดพระปราง แต่วันนี้ช่องนาคบัวไม่ได้พาขึ้นนะครับ พาท่านมาดู ก็เชิญชวน ยังเหลืองานอีกสองวัน ยี่สิบเก้า สามสิบนี่ก็จะหมดแล้ว นี่ครับ พาให้ดูด้านนี้ ทางด้านข้างโบสถ์ โบสถ์ โบสถ์ที่ใช้ บวชพระบวชเจ้า บวชพระบวชนาคอะไรเนี่ยนะ ก็ อยู่ด้านนี้ เราก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินมาตลอดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไปกราบ ขอ ขอพรหลวงพ่อพระพุทธชินราชเสร็จแล้วก็จะมา <laughs> ขึ้น ยอดพระปรางที่เห็นอยู่นี่ครับ เนี่ย
กระป๋าเหรอ เออนึกว่าเปิดกลางคืนนะถ้าเขาเคยเปิดกลางคืนไง
งานงานเดือนสามก็เปิดตลอดทั้งกลางวันทั้งคืนครับเฉพาะ
เขาเปิดแต่กลางคืน
เฉพาะงานเดือนสามเจ็ดวันเหลืออีกสองวันก็หมดแล้ว ครับวันนี้ก็พาท่านมาไลฟ์สด
เดี๋ยวเราไปเข้าทางนี้กัน
ดู
ไม่รู้
ญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ในองค์หลวงพ่อพระชินราชก็มาเที่ยวงานสมโภชหลวงพ่อพระชินราช ทั้งหมดก็เจ็ดวันเจ็ดคืน เริ่มงานมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ วันนี้ก็ วันที่ยี่สิบแปด รวมรวมงานก็ห้าคืนห้าวันแล้วครับ
ด้านนี้อ่ะ
ก็ยังเหลืองานอีกสอง สองวัน ก็คือวันที่ยี่สิบเก้ากับวันที่สามสิบ
หาให้ดูนะ
นี่ครับ ผู้คนก็มากันเรื่อยครับ เรามาแล้วก็จะขึ้น ยอดพระปราง แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่เราได้เห็น ยอดพระปรางแล้วก็ วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็จะอยู่ด้านหลัง พระปรางที่เราเห็นอยู่นี่ แล้วก็ด้าน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น พระอัฏฐารส ซึ่ง สง่านสวย อยู่ตรง คู่กับ ยอดพระปรางอยู่ขณะนี้ วันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาไลฟ์สดตรงนี้อยู่นะครับ ก็ เป็นโอกาสอันดีสำหรับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ที่จะมาเที่ยวงาน เดือนสามงานสมโภชหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็ยังเหลืออีกสองวัน นี่ครับ เห็นคนขึ้นยอดพระปรางตลอดตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่า เขาเปิดให้ขึ้นในช่วง ในช่วง งานสมโภช หลวงพ่อพระพุทธชินราช เปิดให้ขึ้นในช่วงงานเดือนสามนี่แหละ งานเดือนสาม ก็จะเห็นหนุ่มเมืองเพชรที่ใส่เสื้อหนุ่มเมืองเพชรที่เขาเดินมาตรงกล้องเราเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เขาขึ้น ไปบนยอดพระปรางอะไรนะฮะเสื้อแดงๆ เออ นี่ครับ ไฮไลท์ จุดที่ ที่ทางช่องนาคบัวพาท่านมาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ก็ เป็นจุดที่ ดูการขึ้นพระปรางของ พ่อแม่พี่น้อง ชาวพุทธ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันขึ้นขึ้นลงลง ที่ขึ้นก็ขึ้นที่ลงก็ลง นี่ครับยอดพระปราง ใครที่ไม่เคยขึ้น โอกาสสบายๆงานขึ้นตอนนี้ก็ ขึ้นลงได้ง่ายเพราะว่าในเป็นช่วงบ่ายแดดจะไม่ส่งนะครับถ้าช่วงเช้าถึง บ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองโมงก็จะแดดยังจะส่องบันได ตอนนี้ตรงหน้าบันไดก็จะเป็นร่ม ครับร่มไม่ ครับเนี่ยก็นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนงานมีการมีการละเล่นขายของอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า ปีนี้งานเดือนสามเราไม่มีการขายของไม่มีการเล่นการแสดงอะไรต่างๆ เด็กวัดที่เขา ขึ้นไป ถ่ายไปเก็บ <coughs> กระถางบูชาดอกบัวอะไรต่างๆ เขาขึ้นลงโดยไม่ต้องจับราวเลย เมื่อกี้เห็นเขาขึ้นเขาลงแบบง่ายๆสบายๆ นี่ครับ ลงแล้ว เมื่อกี้ก็ขึ้นกันไป ที่ไลฟ์สดอยู่ตรงจุดวัด ใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ กับงานเดือนสาม ช่องนาคบัวฝากท่านช่วย กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องนาคบัวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไป แวะชม สวนองุ่น ที่บ้านบางแก้ว เราจะไลฟ์สดให้ท่านประมาณสักยี่สิบนาที เราก็จะหยุดการไลฟ์สด ที่เห็นอยู่นี่ตรงนี้มุมสวยมากนะครับเห็นทั้ง พระอัฏฐารส แล้วก็ ยอดพระปราง ก็จะมี ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ที่มาเที่ยวงานเดือนสามมางานสมโภชวันนี้ก็ เราจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณ ยี่สิบนาทีกับการไลฟ์สดของช่องนาคบัว นะครับ เดี๋ยวก็จะพาท่าน เดี๋ยวขยายท่านดูยอดพระปราง ใกล้ๆครับ นี่ครับ ที่ก็มีขึ้นกันเรื่อยครับขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลา งานเดือนสามปีนี้เขาให้มีการ สมโภชหลวงพ่อพระชินราชกราบขอพรหลวงพ่อพระชินราชมา ขึ้นยอดพระปรางเป็นไฮไลท์สุดท้าย ก่อนจะกลับบ้านนะครับเราก็ ถ่ายรูปตรงหน้าพระอัฏฐารส ที่อยู่นี่ ที่เห็นอยู่นี่ครับ ครับก็ขออนุญาต ทุกท่านช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่า ช่วยกันประชาสัมพันธ์งานหลวงพ่อพระพุทธชินราชงานวัดใหญ่ งานเดือนสามยังเหลืออีกสองคืน หรือว่าเหลือสองวัน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้เหลืออีกสองวันก็จะจบงานแล้ว ท่าน ใดที่ยังไม่มาหรือว่ายังไม่เคยขึ้น ยอดพระปรางตรงนี้มัน เป็นโอกาสดีแล้วนะครับขึ้นกันง่ายๆไม่มีเสียงอึกทึกครึกโครมจากเสียงเครื่องไฟขยายเสียงจากร้านค้าจากอะไรต่างๆ เนี่ยคนเข้ามาก็ก็กราบขอพรหลวงพ่อชินราชเสร็จแล้วก็มา ด้านหลังวิหารก็ มาขึ้นยอดพระปรางกัน ครับก็ขอ อนุญาตช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้ พี่น้องชาวไทย ชาวพุทธมาเที่ยวงานเดือนสามงานสมโภชหลวงพ่อชินราช ยังเหลืออีกสองวันนะครับ ครับในช่วงนี้ก็ทางช่องนาคบัวขอยุติการไลฟ์สด เป็นเวลายี่สิบกว่านาทีแล้ว ไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบเดี๋ยวพบกันไลฟ์สดกันใหม่ที่ สวน องุ่นที่บ้านบางแก้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ไลฟ์สดกันที่นั่น วันนี้ก็ขอพรหลวงพ่อพุทธชินราชหลวง พรพระอาจารย์รถที่อยู่ด้านหน้านี้และพรบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของพระปาง อันศักดิ์สิทธิ์ของวัดใหญ่วัด หลวงพ่อพุทธชินราชนี้ครับ ช่วยท่านเจริญรุ่งเรืองมีความสุข มีความสำเร็จในหน้าที่การงานมีร่ำรวยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินเพชรนิลจินดา ร่ำรวยความสุขทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ